รถย้ายนะครับผม เพิ่งเสร็จสดๆร้อนๆ เป็นหัวร็อกกี้ครับ อันนี้เป็นงานช่างจบ สติกเกอร์หม่ำโมเดล แล้วก็ ตัวคัสซีแล้วก็พื้นกระบะหม่ำโมเดลนะครับ หัวช่างจบ สวยๆนะครับ เข็นเล่นได้ ตัวนี้มีการโหลดนะครับ โหลดล้อ โหลดเตี้ยนะครับ เพราะว่าคัสซีหม่ำโมเดลเนี่ยเดิมๆจะเป็นรถดำมันจะสูงนะครับ คัสซี อันนี้โหลดเตี้ยเพื่อให้รับกับหัวล็อกกี้ตัวนี้ได้นะครับ พลัง สองสี่ศูนย์ วางเครื่อง สองสี่ศูนย์ นะครับ นี่ไม่ได้แต่งอะไรพิเศษนะ เน้นงาน เดิมๆครับ ล็อกกี้เดิมๆ คลาสสิก สติกเกอร์ชุดนี้มีขายนะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ ตัวลิงก์ตะกร้าสีเหลืองไว้ทางด้านซ้ายมือล่างนะครับ เข้าไปกดสั่งได้ มีทั้งแบบกันน้ำแล้วก็ไม่กันน้ำ นะครับ สวยไหมครับ เน้น งานเดิมๆครับ เดิมๆ อันนี้ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ต้องสั่งล่วงหน้านานหน่อยเพราะว่าช่าง ทำหัวไม่ค่อยว่างครับ คิวเยอะ พอดีมีหัวอยู่พอดีครับ ลูกค้าสั่งก็เลยจัดให้ ขอบคุณนะครับที่ อุดหนุนหม่ำโมเดล สเกลหนึ่งต่อยี่สิบสี่ครับผม อันนี้เอา เอาคัสซีลูกพ่วงขึ้นดูนะครับ นี่ครับ ขนคัสซีลูกพ่วงได้